สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นนิเคอิบ่าย รอบบ่ายครับผมวันที่ 18 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม สำหรับรอบบ่ายงวดที่แล้วนี้คือเช้าไม่มาเข้าบ่าย เข้าบ่ายเป็นตัวกันนะ2 9 1 1 2 ให้ 1 กับ 0 เนาะ1 กับ 0 ฟัน 1 นะ ฟันถูกอยู่นะ1991เป็นตัวกันเนาะ12ไม่มี มีแต่13มาตามกันต่อครับผม บ่ายวันนี้เด่น 9 แล้วก็เด่น 0 ก็จะมี 93 94 95 ครับผม 03 03 04 05 ตัวกันนะครับ 97 07 98 แล้วก็ 92 เลข 2 นะครับผม ตัวฟันนะครับ <coughs> ขออภัยด้วยนะครับผมนะ พูดไปด้วยไอไปด้วยเนาะลำบากจริงๆฟัน 9 นะครับผมก็จะมี 93 94 95 แล้วก็ 03 นะครับผม 93 94 95 03 ฟัน 9 ครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็น เลข 3 ตัว นิเคอิบ่าย 3 ตัว วันนี้ขอให้มาทั้งเช้าแล้วก็ทั้งบ่ายนะ 3ตัวก็เน้นที่9เนาะ934 935 937 945 947แล้วก็957ขอให้มี9มาเหมือนจะไหล9ไหมสำหรับนิเคอิบ่ายเนี่ย9มาเกือบทุกวันเลย มาเกือบทุกงวดเลยเนาะ ลองดูว่าวันนี้จะมี9มาอีกไหม สำหรับแนวทางนะครับผมนะก็จบไปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ